ก็ความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่องสัมมาทิฏฐิในองค์มรรค วันก่อนได้พูดถึงสัมมาทิฏฐิที่ เกิดขึ้นแก่พระยบุคคลระดับโสดาบัน ว่าสามารถพัฒนาศรัทธาของท่านให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ หรือเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ในไตรสิกขา เมื่อมองจากด้านของปัญญาก็มีความเห็นที่สมบูรณ์คือเรียกว่าทิฏฐิสัมปันโน มองด้านไตรสิกขาก็คือศีลสมบูรณ์สมาธิพอประมาณปัญญาพอประมาณ ก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าจะเพิ่มเติม จากนัยยะที่ท่านแสดงไว้โดยนัยยะหนึ่ง นั่นก็คือองค์ประกอบของสัมมาทิฏฐิ ว่าทำยังไงสัมมาทิฏฐิจึงจะเพิ่มพูนเจริญเติบโตได้แล้วก็มีความหนักแน่นอยู่ภายในจิตใจของบุคคล ข้อนี้พึงสังเกตว่าสัมมาทิฏฐินั้นคือปัญญาสิกขา ก็ว่ากันตามความเป็นจริงแล้วแนวที่เพิ่มพูนความรู้ทุกลักษณะเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นความรู้ในทางที่ชอบมันก็ เป็นอุปการะต่อสัมมาทิฏฐิด้วยกันทั้งนั้น บางครั้งบางคราวเราก็พบว่า ทรงแสดงไว้ทั้งพหุสูตรแล้วก็ทั้งปัญญา ก็หมายความมาแนวพหุสูตรก็คือศึกษาเรียนรู้มาจากประสาทสัมผัส คือผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็จำไว้ภายในใจ บางกฎบางเกณฑ์บางเรื่องที่เป็นหลักสำคัญก็จำได้ขึ้นใจคือท่องได้ แล้วก็นำเรื่องเหล่านั้นมาสู่กระบวนการคิดซึ่งเราอาจจะเรียกว่าจินตามยปัญญาบ้างอาจจะเรียกว่าติรณปริญญาบ้าง อาจจะเรียกว่าโยนิโสมนสิการบ้างก็แล้วแต่นะอาจจะเรียกว่าธรรมวิจัยบ้าง ก็ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องของการใช้ปัญญาในการพิจารณาตรวจสอบสิ่งเหล่านั้น ลึกซึ้งมากเท่าไหร่ภาษามันก็เปลี่ยนไป แต่เนื้อหาสาระจริงๆก็คือการเพิ่มพูนปัญญาขึ้นนั่นเอง แต่สัมมาทิฏฐิในที่หนึ่งนี่องค์ประกอบของสัมมาทิฏฐิได้แสดงไว้เป็น5ข้อด้วยกัน แต่เมื่อเรากล่าวโดยภาคสนามแล้วก็คืออาจจะเป็นเหตุหรืออาจจะเป็นอาการก็ได้ทั้งสองอย่าง คือหมายความว่าเป็นปัจจัยให้เกิดสัมมาทิฏฐิที่มีความหนักแน่นมั่นคงขึ้นหรืออาจจะเป็นอาการของคนที่มีสัมมาทิฏฐิอยู่ภายในจิตใจเราก็ได้นะครับ ก็คล้ายๆกับคนเรียนหนังสือนะฮะมันมีลำดับขั้นตอนในการศึกษาเราเรียนมา แล้วก็แสดงความรู้ความสามารถเหล่านั้นออกมาเพราะงั้นในการเรียนหนังสือ หรือความรู้ความสามารถของเขานั้นอาจจะเป็นอาการหรืออาจจะเป็นเหตุที่ให้เกิดอาการเหล่านั้นก็ได้ ในที่นี้ท่านแสดงไว้เป็น5ระดับด้วยกัน ระดับแรกก็คือศีล ศีลเป็นอาการสำรวมระวังกายวาจาของตนเอาไว้ ไม่ให้มีการกระทำที่เป็นการล่วงละเมิด ถึงสิทธิหน้าที่ของบุคคลอื่นแล้วก็เน้นไปที่สิทธินะฮะเป็นหลัก คือสิทธิในชีวิตสิทธิในทรัพย์สินสิทธิในคู่ครองสิทธิในการรับฟังข้อมูลข่าวสารของบุคคลอื่น คือไม่ทำด้วยกายแล้วก็ไม่พูดด้วยวาจา แต่มันก็สืบเนื่องมาจากเจตนานะฮะสืบเนื่องมาจากสำนึก หมายความว่ามีเจตนาที่จะงดเว้นมีเจตนาที่จะสำรวมระวังเห็นคุณค่าของศีลเห็นโทษของการไม่มีศีล แล้วก็ควบคุมอาการกายวาจาของตัวเองเอาไว้จนเป็นปกติภาพปกติสุข ว่ากันตามความเป็นจริงแล้วในบ้านเราเนี่ยมันมีรูปแบบนี่มาก ที่จริงศีลเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยกุศลเจตนา คือใครก็ตามมีกุศลเจตนาต้องการสำรวมระวังต้องการงดเว้นต้องการไม่ล่วงละเมิดต้องการละความชั่วมันก็ทำได้ในขณะนั้นๆแม้แต่เราจะไม่สมาทานศีลมาก่อนเลยนะฮะ ไปถึงมันเห็นเรื่องที่ควรแก่การละเมิดศีลแต่ว่าควบคุมใจตัวเองมีความสำนึกมีมโนธรรมอยู่ภายในใจมากพอมันก็ รู้จักยับยั้งชั่งใจรู้จักบรรเทาความอยากที่บังเกิดขึ้นนะฮะ เช่นว่าไปเจอทรัพย์สินเงินทองก็วางทิ้งไว้ มองซ้ายมองขวาแล้วก็อาจจะไม่เห็นใครแต่ว่าก็สำนึกว่าไม่ใช่ของเราอ่ะก็ของคนอื่น แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะเอา ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นมาเป็นของของตนแม้ว่าจำนวนมันจะมากก็ตาม ไอ้ตรงเนี้ยก็ถือว่าการงดเว้นก็เป็นศีลขึ้นในขณะนั้นๆก็เรียกว่าสัมปัตตวิรัติคืองดเว้นด้วยการ พิจารณาสิ่งที่ประสบ ในขณะนั้นๆแล้วก็วินิจฉัยตัดสิน เลือกประพฤติปฏิบัติในทางที่เหมาะที่ควร แต่แนวของการสมาทานเนี่ยเป็นแนวอย่างเข้าใจว่ามันน่าจะเกิดในยุคหลัง เพราะว่าเราดูที่ภาษาบาลีเนี่ยมันไม่ค่อยเจอนะฮะไอ้สิกขาปะทังสมาธิยามิเนี่ย บาลีจะใช้แค่ว่าปาณาติปาตาปฏิเบรโตโหติหรือปาณาติปาตาโหติอะไรนี่ คือหมายความว่าปาณาติปาตาเวรมณีหรือปาณาติปาตาปฏิวิรโตโหติเป็นผู้งดเว้นจากปาณาติบาตหรือว่าเจตนางดเว้นจากปาณาติบาต มันจะมีลักษณะอย่างนั้น ก็หมายความว่า เมื่อเกิดสำนึกขึ้นมาเนี่ยก็สำรวมระวัง วิธีการสมาทานเป็นวิธีอย่างคล้ายๆกับพันธสัญญา คือชาวพุทธเราก็มาตั้งกันขึ้นเองนะฮะคือชาวบ้านก็แสดงเจตจำนงแล้วก็คล้ายๆก็ขอให้พระเป็นพยาน ในการสมาทานศีลของตนเองในการรักษาศีลของตนเองก็ใช้การสมาทานแล้วก็บอกกล่าว ว่าข้าพเจ้าขอสมาทานศาสนาคมพร้อมด้วยศีลทั้ง5ประการ พระท่านก็กล่าวนำให้ ยังเคยคราวหนึ่งเนี่ยฮะไปพบในที่แห่งหนึ่งเนี่ยคือเขากล่าวเอง คืออย่างนี้ชมเขาว่ามันก็ดีเนี่ยคือกล่าวเองก็แสดงเจตนารมณ์ขึ้นมาเองเราก็นั่งฟังเฉยๆก็ไม่ได้ต้องว่าอะไร แต่แนวหนึ่งเนี่ยมันจะมีลักษณะของการงดเว้นโดยเด็ดขาด คือปัญญาเรามีมากพอที่เห็นโทษชัดเจนเห็นคุณชัดเจนนะฮะ แล้วก็งดเว้นไปเลย เช่นเห็นโทษของการดื่มสุราชัดเจนเห็นคุณของการไม่ดื่มสุราชัดเจนแล้วก็ตัดสินใจเด็ดขาดไม่ดื่มสุราตลอดชีวิต ไม่โกหกตลอดชีวิตไม่ล่วงเกินทางประเวณีตลอดชีวิตไม่ลักทรัพย์ตลอดชีวิตอะไรแต่ที่จริงก็พอทำได้นะฮะ มันไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อนอะไรนักหนา เพียงแต่ว่าคนมันไปขลาดกลัวต่อการทำความดี จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการปิดกั้นกระแสของเวรภัยอันตรายในชีวิตของบุคคลไว้ได้มากทีเดียวถ้าหากว่าเราทำได้เนี่ย ประการต่อไปนั้นก็คือสุตตะ สุตตะนี่มันเป็นการพัฒนาปัญญาคือตัวเสริมสมาธิฐินะฮะคือเราจะเรียกชื่อยังไงก็ตามก็สรุปว่ามันเป็นทางเกิด ของปัญญาเพราะว่าปัญญาในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยมันกล่าวโดยสรุปนะฮะมันก็มาจากสองทางทางหนึ่งก็เรียกว่าสชาติกะปัญญาคือปัญญาที่เกิดโดยกำเนิดมันมีไหวพริบไม่ปีติไม่ปฏิภาณมีพรสวรรค์ มีความคิดความอ่าน ซึ่งบางทีก็น่าทึ่ง เช่นเขาเล่าบอกว่าพ่อสอนลูก ก็พาลพาไปหาผิดก็บัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะลูกนะ ก็สอนลูกไอ้ลูกมันไม่ติดใจในประเด็นตรงนี้คือลูกเขารู้นะฮะตัวเด็กเล็กๆนี่ แต่ก็ถามว่าพ่อ ถ้าคุณพาลกับบัณฑิตมาคบกันเนี่ยมันจะเป็นยังไง ดังนั้นก็แสดงว่ามันเป็นปัญญาที่ติดตัวเขามา แล้วเขาก็เข้าใจว่าถ้าเขาผ่านก็เป็นพาลเขาบัณฑิตก็เป็นบัณฑิตแต่ทีนี้บัณฑิตกับพาลคบกันเนี่ยมันจะเป็นอะไร มันก็กลายเป็นข้อสงสัยแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเขารู้ พอพ่ออธิบายเนี่ยเขาเข้าใจ แต่ก็คิดต่อจากสิ่งที่อธิบาย นั่นก็คือลักษณะของปัญญาส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากพื้นฐานดั้งเดิมของเขา มีลักษณะเด่น เป็นข้อสังเกตข้อสงสัย นะในคราวหนึ่งได้เคยสอนหนังสือเด็กเล็กๆนะ แล้วก็ สอนพระพุทธประวัติ คือยังทึ่งเขาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็โตเป็นหนุ่มไปแล้วนะฮะ ก็เขาตั้งปัญหาถามตอน พระพุทธเจ้าทรมานช้างนาลาคีรี คือภาพของท่านเหมเวชกรนั่นเขียนนะฮะ แล้วก็เป็นภาพสี แต่เด็กเธอถามว่า ทำไมพระพุทธเจ้าห่มจีวรแดงในขณะที่พระห่มจีวรสีเหลือง ที่จริงสีแดงเนี่ยเขาห้ามห่มนะฮะและสีเหลืองก็ห้ามห่ม แต่ว่าคนที่เขียนเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเหล่านี้ สีเขียวสีแดงสีดำสีขาวสีชมพู พวกนี้ สีเหลืองสีแสดสีขาวสีดำสีชมพูเนี่ยก็ห้ามนะห้ามไม่ให้พระห่ม แล้วก็ตอนพระพุทธเจ้าผจญพญามารที่ พนางธรณีบีบมวยผมหยดน้ำท่วมพญามารเนี่ย มันก็มีสัตว์เป็นสัตว์น้ำจืดทั้งนั้นแหละ มันมีปลาฉลามโผล่หัวมาตัวหนึ่งตัวชี้เลย แต่ชี้เลยว่าตรงเนี้ย น้ำจืดเนี่ยทำไมมีปลาฉลามล่ะ อธิบายยากนะฮะคือเหมเนี่ยท่านคงไม่ได้คิดขนาดนั้นนะ แต่ท่านก็เขียนเพลินๆไปที่จริงแม่น้ำเนรัญชราเป็นน้ำจืดนะฮะ เป็นน้ำจืด เพราะงั้นปลาก็ต้องควรจะมีปลาน้ำจืดไม่น่าจะมีปลาน้ำเค็มอยู่ในที่นั้น นั่นก็คือลักษณะเด่นของเขา ว่ามีความคิดความอ่านมีตั้งข้อสงสัย ใครเรียนใครรู้ใครจะเกิดความเข้าใจให้แจ่มแจ้งชัดเจนมากยิ่งขึ้น เป็นเรื่องที่น่าทึ่งและก็น่าชื่นชม บรรยายประการหนึ่งนั้นมาอาจมาจากการประกอบการกระทำหรือการศึกษาเรียนรู้อย่างที่ว่าไว้เนี่ยนะ คือข้อที่น่าสังเกตเวลาเนี้ย พวกไอ้สปสนะฮะพวกไอ้ อะไรล่ะสกสด้วยนะฮะสำนักการศึกษาแห่งชาติหรือสปส สำนักปฏิรูปการศึกษาเนี่ย คือโจมตีเรื่องความจำแปลก เอามาจากไหนยังนึกไม่ออกเลย ว่าเอามาจากไหนที่ว่าปฏิเสธการจำแล้วก็โจมตีเรื่องการท่องจำแล้วก็หาว่าเป็นนกแก้วนกขุนทอง มันไม่มีเป็นนกแก้วนกขุนทองนะ ที่จริงคำว่าจำเนี่ยมันจำยังไงก็ได้นะดูบ่อยๆฟังบ่อยๆเห็นบ่อยๆแล้วก็จำแม่น นั่นก็คือแบบเดียวกับท่องแต่มันใช้ประสาทสัมผัสส่วนอื่นเท่านั้นเอง แล้วท่องนั้นก็นำสิ่งเหล่านั้นมาท่องไว้ด้วยปากเขาเรียกว่าพระเจ้าใช้คำอยู่สองคำแล้วก็ปรากฏอยู่ทุกแห่งเวลาพูดถึงสุตตะเนี่ย คือทรงใช้คำบาลีว่าสุตะคือการเรียนรู้ทางประสาทสัมผัสคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ แล้วก็ทัตตาคือทรงจำเรื่องราวเหล่านั้นเอาไว้ แล้วก็เรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาเรียกว่าจสาปริจิตาคือเก็บสะสมไว้ด้วยวาจาคือท่องให้แม่น กฎเกณฑ์หลักการบทอขยานสูตรทั้งหลายนี่ก็ท่อง แล้วก็มนสานุเปกิตาคือนำมาเพ่งพินิจพิจารณาคิดจะเป็นระบบเป็นกระบวนการในการคิดที่ทยอยกันเป็นคลื่นแล้วก็มีความต่อเนื่อง จนถึงเป็นทิฏฐิยาสุปฏิปทาคือขบเจาะ ทะลุปลุกโปร่งในเรื่องเหล่านั้นเข้าใจทุกแง่ทุกมุมของเรื่องเหล่านั้นตามความเป็นจริง อันนี้ก็คือหลัก ที่เรียกว่าสุตตะ แต่นี้คำตรงเนี้ยบางทีเนี่ย ก็เรียกว่าสุตตะสุตตะทโรสุตตะสันนิจโยนะคือการสะสม สิ่งที่สดับสับฟังเอาไว้หมายความว่าสะสมสิ่งที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัสก็คือแบบจำนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทรงใช้คำว่าวาจุกตาคือคล่องปาก ถ้าความคงเคยได้ยินคำว่าอสัจชามาลามันตาแปลว่ามนต์ที่มีการไม่ท่องบทเป็นมนทิน เพราะการศึกษาของมนุษย์เราเนี่ยที่จริงก็คือการพัฒนาขันธ์ห้า แล้วก็เป็นกระบวนการเรียนรู้ทางประสาทสัมผัสเราจะเห็นว่าเป็นงานของจิตเนี่ยเป็นงานของจิต จิตทำหน้าที่รับรู้สิ่งที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัสจิตทำหน้าที่จำสิ่งที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัสจิตทำหน้าที่คิด สิ่งที่ ตนสัมผัสในขณะนั้นแล้วก็สิ่งที่ตนจำไว้ คือถ้าจะมีด้านเดียวเราคิดไม่ออก เพราะเราลองสังเกตว่าสิ่งที่เราเห็นครั้งแรกได้ยินครั้งแรกสูดดมครั้งแรกลิ้มครั้งแรกจับต้องครั้งแรกเนี่ยเราจะไม่รู้ เพราะอะไรเราไม่ เคยผ่านประสบการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้นมา เพราะไม่ต้องมีประสบการณ์ที่เป็นฐานในการจะคิดเนี่ยหมายความต้องมีหน่วยความจำอยู่ภายในจิตของเรา หรือใครจะเรียกสมองก็ตามใจนะฮะ แต่ว่าสรุปว่าเรื่องความจำเนี่ยมีความจำเป็นและเห็นชัดเจนในอย่างภาษาเนี่ยถ้าเราไม่จำเราทำยังไง การสร้างประโยคประธานเนี่ยถ้าเราไม่จำเนี่ยทำยังไง คือยังนึกไม่ออกว่านักการศึกษาทั้งนั้นเนี่ยที่ทำงานในสกสในสปสเนี่ย แต่ทำไมมาโจมตีเรื่องการท่องจำแล้วก็พูดมานานเลยนะกรมวิชาการเนี่ยพูดมานานแล้วมาก็เคยเป็นกรรมการในกรมวิชาการเคยท้วงติงในที่ประชุมหลายครั้ง บอกว่าเอามาจากไหน มันมีหลักเกณฑ์ที่ไหนล่ะที่ไม่ต้องจำนะมันมีหลักเกณฑ์ที่ไหน เพราะมนุษย์เนี่ยมันต้องเรียนรู้ประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสโลกเราเป็นโลกของประสาทสัมผัสอ่ะ มันไม่อื่นไปจากประสาทสัมผัสหรอก และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือพระพุทธเจ้าทรงเป็นสัพพัญญุตญาณทรงแสดงกระบวนการศึกษาเรียนรู้เอาไว้ ในระบบประสาทสัมผัสแล้วก็นำไปสู่จิตในจิตจะทำหน้าที่จำทำหน้าที่คิดแล้วก็ทำหน้าที่รู้ขึ้นไปเรื่อยๆนะปัญญามันก็เกิดขึ้นมาระดับวิเคราะห์วิจัยต่างๆพระสุตะเนี่ยมันเป็นการเสริมสมาธิที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็มองในแนวแบ่งแยก ที่เคยบอกเอาไว้ว่าบางเรื่องเนี่ยมันก็ต้องเชื่อเอานะ หรือจะทำยังไงอ่ะ เราไม่มีประสบการณ์ในเรื่องเหล่านั้น เช่นก็บอกคนนี้เป็นปู่เราเนี่ยเราไม่เชื่อทำไง พอบอกว่านี่คือปู่นี่คือย่านี่คือตานี่คือยายนี่คืออะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วเราทำไงแต่เราไม่เชื่อเอา เพราะเราไม่รู้ความเชื่อมโยงระหว่างพ่อแม่เรากับปู่ย่าตายายเนี่ยเราไม่รู้ และแม้แต่ว่าตอนพ่อแม่เกิดเรามาเราก็ไม่เห็นนะ เพราะมันก็ใช้ความเชื่อ ไม่ได้ใช้ความรู้เราใช้ความเชื่อ แล้วก็ ข้อต่อไปนั้นก็คือ ก็เรียกว่าสนทนาเนี่ยคือการแลกเปลี่ยนการ ปรับความคิดความเห็นกันอาจจะสอบถามปัญหาอาจจะสนทนากันอาจจะถกเถียงอภิปรายหาข้อยุติ ในแง่มุมต่างๆเนี่ย เราจะเห็นว่า ในมงคลสูตรเนี่ยพระเจ้าทรงแสดงกาเลนะธรรมสากัจฉากาเลนะธรรมสวนัง เอตมังกะละมุตตมังด้วยกันทั้งคู่นะฮะ คือการสนทนาธรรมะกันตามกาลสรรพวิชาอะไรก็ตามนะที่จริงก็นำมาสนทนากันแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน หาความเข้าใจที่ถูกต้องแต่ว่ามันต้องยึดโยงที่กฎเกณฑ์พอสมควรนะฮะไม่ใช่เตลิด ไม่ใช่คิดจนเตลิดไป นะอย่างวันก่อนที่ฟังเทปของพระเถระรูปหนึ่งเนี่ยท่านบอกว่า มันขึ้นอยู่กับความคิดความเกิดอะไรเป็นอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับความคิดในขณะนั้นๆมันว่าวเองนะฮะ คือพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนอย่างนั้นนะ พระเจ้าถ้าใช้คำว่าเกิดเป็นนั้นแล้วก็คือเกิดจริงๆเลย เกิดในกำเนิดทั้งสี่เลยจะไม่ใช้คำอย่างนั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลก เราก็จำแนกแยกแยะได้นะจำแนกแยกแยะได้ว่ามันถูกหรือมันผิด อย่างวันก่อนมีท่านผู้หนึ่งนะพูดในที่ประชุมใหญ่ ที่ทำเนียบรัฐบาลเลยนะฮะพูดว่า กำลังรณรงค์ เชิญชวนชาวนาให้หว่านกล้าหนึ่งครั้ง หว่านสามครั้งนะฮะเก็บเกี่ยวไม่ใช่ หว่านหนึ่งครั้งเก็บเกี่ยวสามครั้ง คนฟังก็แสดงความชื่นชมแต่เราเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะข้าวที่เราหว่านเนี่ยมันสุกเป็นเหมือนกันนะฮะมันเติบโตเป็นเหมือนกันมันไม่จำเป็นจะต้องปักดำหรอกฮะ นาหว่านนาดำก็ส่วนหนึ่งก็ดำส่วนหนึ่งก็หว่านนะ มันก็ถอนเขาก็กลายเขาเว้นข้อไว้มันก็กลายเป็นพวก นั้นมาพวกหวานมันเกิดมาจากหวานเขาก็โตก็สุกพร้อมๆกันนะฮะ เพราะข้าวมันหวานพร้อมกัน นั่นก็คือการนำมาคิดพอพูดแล้วเราก็วินิจฉัยได้มันไม่มีเหตุผลนะ ไม่มีเหตุผลนะพูดมาในลักษณะอย่างนี้ ก็ทำให้เกิดสมาธิฐิพอสมาธิฐิมันจะคิดอย่างมีกฎเกณฑ์มีระบบในการคิดแล้วก็เทียบเคียงกับหลักการต่างๆในความเป็นไปได้ความเป็นไปไม่ได้อะไรต่ออะไรเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องมีข้อมูล แต่ข้อมูลบางอย่างก็มีปัญหา วันก่อนเนี่ยคุยกับผู้พิพากษาท่านหนึ่งท่านเล่าให้ฟัง ว่าท่านไปเป็นศาลอยู่ที่ภาคใต้ นั้นพยานเขาอ้างว่าเขาเห็น จำเลยเนี่ยฆ่าคน คือตอนนั้นเนี่ยเขายืนอยู่ที่ใต้ต้น มันเทศเนี่ย โอ้ยมันเกิดเรื่องวุ่นวายเลยนะผู้พิพากษาฟังเรื่องหนึ่งเลยมันเทศเนี่ยผู้พิพากษาก็หมายความพันไม้ชนิดเลื้อยนะ แต่เขานี่มันเทศคือมันสำปะหลัง พูดกันคนละเรื่องเลย อันนี้คือพอสนทนาพอซักถามแล้วก็มันจะเกิดความเข้าใจ เกิดจากความเข้าใจที่ถูกต้องก็ปรับความเข้าใจให้ตรงกันให้ได้ แล้วข้อต่อไปคือแนวสมถะแนวสมถะคือแนวที่ทำจิตใจให้เราสงบ สงบอยู่กับอารมณ์อะไรก็ได้นะเช่นว่าภาวนาว่าพุทโธกำหนดลมหายใจเข้าออกดูที่จุดซึ่งลมกระทบ นับลมหายใจเข้าออกเป็นต้นเนี่ย แล้วก็จะเกิดความสงบความสงบเสร็จแล้วเนี่ย จิตที่มันนิ่งเนี่ย คือมันสร้างปัญญา ที่พระเจ้าทรงแสดงว่าเธอทั้งหลายจงทำสมาธิให้เกิดเพราะบุคคลที่มีใจเป็นสมาธินั้นจะรู้เห็นตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำใจสงบโดยหลักของสมถะ สมาธิก็ค่อยๆเกิดขึ้นนะคือสมาธิก็เกิดก่อนแต่ว่าปัญญามันก็เกิดตามขึ้นมาแล้วในสุดจะเกิดปัญญาเนตชอบ อะไรก็ตามที่เราฉุกคิดหรือหยุดคิดหรือเฉลียวคิดอะไรสักหน่อยนะ มันจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะสื่อต่างๆ ที่มีการนำเสนอมีเรื่องเยอะที่ว่า พอเราเริ่มใช้เหตุผลใช้ความคิดแล้วมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีเหตุผลของมันในตัวของมันเอง และแทนที่จะเป็นการสร้างสรรค์พัฒนามันก็กลายเป็นการทำลาย อย่างวันก่อนยังมีฟัง รายการไอ้นี่แผ่นดิน อย่างนึกชื่นชมนะฮะท่านสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ท่านสุภาพบุรุษท่านหนึ่งคือพูดถึงสำนึก ที่ภายในจิตใจของคนเวลาเนี้ยเราจะเห็นว่า คือความคิดที่เป็นองค์รวมของความเป็นชาติเนี่ยมันลดลงไปเยอะ แต่คนจะคิดถึงประโยชน์สุขส่วนตัวเอง แล้วก็ไม่ให้ความต้องการแก่ชาติบ้านเมืองไม่ค่อยเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง มุ่งกอบโกยตักตวงตัวเองพอถึงชาติบ้านเมืองเนี่ยก็เมื่อเรียกว่าเกือบเป็นเกือบตายไปแล้วนะฮะจึงจะมาคิดถึงสักทีหนึ่ง เพราะอะไรเพราะใจมันมากไปด้วยความเห็นแก่ตัวใจมันไม่สงบ แต่ถ้าเรามีใจสงบแล้วเราหยุดคิดเราฉุกคิดเราเฉลียวคิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนนะว่า ชาติบ้านเมืองเนี่ยเป็นที่อยู่เป็นที่อาศัยเป็นที่เกิดเป็นที่อยู่เป็นที่อาศัยและเป็นที่ทิ้งซากของเรา มีคุณูปการต่อเราเป็นอเนกอนันต์เลย อย่างน้อยก็สำนึกกตัญญูกตเวทีต่อมาตุภูมิ มันก็ดีขึ้นเยอะนะฮะธรรมาทิฏฐิกับปัญญาเห็นชอบเมื่อเกิดขึ้นมา แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือวิปัสสนาปัญญาคืออุบายที่เรื่องปัญญาได้แก่มองสิ่งทั้งหลายเนี่ย ยังมีปัญญารู้เท่าทันถึงความจริง ในวิปัสสนาเนี่ยแนวสำคัญที่สุดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ เพราะในสิ่งที่เราคว้าด้วยตัณหาของเราของเราของเราเนี่ย เราก็ไม่ใช่ของเราจริงสักอย่าง แม้แต่เราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้เราเป็นอย่างโน้นมันเราก็ไม่ได้เป็นจริงสักอย่างเลย หรือแม้แต่เป็นตัวตนนะยิ่งเละใหญ่เลยมันไม่มีตัวตนถาวรอย่างที่เราเข้าใจกัน เพราะในประเด็นตรงนี้ทำให้คนต้อง ฉุกคิดหรือหยุดคิดแล้วก็อย่างน้อยก็บรรเทาตัณหา จะเอาไปทำอะไรมากนักหนาเนี่ย ก็มาตามปกติไม่ค่อยไปเกี่ยวข้องกับศพอะไรเท่าไหร่นะ ก็ยังนึกถึงตัวเองว่าเราก็อายุตั้งเยอะแล้วนะตั้งแต่เกิดมาแล้วยังไม่เคยจับศพจับต้องศพคนตายเลย แต่ว่าเคยมีส่วนร่วมในการเก็บกระดูกเนี่ยก็2 ครั้งนะ เก็บกระดูกพระอาจารย์เป็นผู้ใหญ่เป็นพระผู้ใหญ่ชั้นนิรัญญบัตรองค์หนึ่งชั้นธรรมองค์หนึ่ง มาดูกระดูกของท่านที่เหลือเนี่ยกอบเดียวจริงๆเลยนะ หมายความว่ามือกอบทีเดียวหมดเลยเกลี้ยงเลยทั้งขี้เถ้าด้วยนะที่จริงตั้งแต่ไปขี้เถ้าอะไรมาด้วย มันก็ปลงเหมือนกันนะ เห็นว่าชีวิตเราก็เท่านี้เอง แต่ในขณะที่มีชีวิตอยู่มันใหญ่โตกันจังไงนะ แต่ว่าตายแล้วก็เล็กกว่าโลงอีกนะ พอเผาเข้ามาปรากฏว่านิดเดียวนะ ไม่ได้สักกิโลเลยกระดูก น่าสงสารชีวิตเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะพอมองเห็นแล้วก็บรรเทาตัณหาบรรเทามานะบรรเทาทิฏฐิลงไป ความเห็นชอบมันก็เพิ่มพูนขึ้นไปในใจอย่างน้อยที่สุดเนี่ย มันจะรู้เท่าทันต่ออารมณ์ที่มากระทบในแต่ละขณะแล้วก็หาประโยชน์จากอารมณ์ที่มากระทบได้ ท่านฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี